เฮ้ย เราจะมาเบาๆกันบ้าง กับตัวนี้ มาอยู่ที่เมจิกนะจ๊ะ เมจิกทวิน แครกเกอร์ แซนด์วิช เป็นแครกเกอร์แซนด์วิชนะคะ แครกเกอร์ชั้นๆนั่นเอง สอดไส้ครีม and ช็อกโกแลต จัมโบ้ ราคาไม่ต้องถาม มินิมินิ 5 บาทเหมือนเดิม ตรงนี้เขาเขียนไว้ว่า คุณควรบริโภค 1 ซอง คุณค่าทางโภชนาการก็คือ 1 ต่อ 1 ซอง ควรแบ่งกิน 2 ครั้งนะคะทุกคน 1 ซองกินได้ถึง 2 ครั้ง แต่วันนี้เรากินไปแล้วประมาณ กี่ซองอะทุกคน อย่านับเลยเนาะ เยอะมาก ซองนี้หนักถึง 43 กรัมเลยนะคะ 5 บาท ถือว่าคุ้มมาก ทุกคนเราจะมาแกะแล้ว เป็นแครกเกอร์ 2 ชิ้นอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ แครกเกอร์ 2 ชิ้น แล้วก็มีรอยประ ไม่รู้ว่ารอยประนี้มันหมายความว่ายังไง แต่มันก็ดีตรงที่มันช่วยให้เรา หักง่ายอ่ะ เนี่ย มันหักง่าย มันดีมากเลย เดี๋ยวจะมาชิมดูนะคะว่าข้างในเป็นแบบไหน กรอบ ชิมตัวบิสกิตอย่างเดียว ไส้ สำหรับเราเนาะ คนชอบทานช็อกโกแลต ถือว่าไส้ให้มาแบบ พอดีนะคะ แต่ว่า เราชอบช็อกโกแลตเยอะๆ เราเลยว่าน่าจะใส่มาเยอะกว่านี้ ความกลมกล่อมก็ ให้8 เต็ม 10เลย อร่อย พอดี ละมุน แต่ว่ามันเค็มไปนิดนึงอ่ะ ทุกคนมันดูแบบ มันมีความเค็มอ่ะ ก็เลยแบบหักไป2คะแนนแล้วกัน ไป